โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็จะมาแปลกนิดนึงนะครับผมอยู่ในหน้าสวัสดีวันอังคารนะ โอเค แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการแก้ตัวเกม Need for Speed Hot Pursuit เนี่ยเป็นภาษารัสเซียนะผมในตัวเกมภาษารัสเซียนะ โอเค เริ่มเลยอันดับแรกนะผมเข้าไปในตรงนี้นะ แล้วก็กด R E ไปก็เจอ Registry Editor นะผมหรือว่าถ้ากด R E ไม่เจอก็พิมพ์ชื่อเต็มก็ได้นะโอเคกดเข้าไปครับผมกด yes นะครับ ตอนแรกก็จะอยู่หน้านี้อยู่นะครับ ไม่มีอะไรเลยนะโล่งๆเลยเฮ้ทุกคนกดเข้าไปว่า H K E Y แล้วเข้า machine ครับกดไป แล้วก็จะเจอโฟลเดอร์เยอะประมาณนี้เลยนะโอเคตอนนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับซอฟต์แวร์ครับผม แล้วก็กด W หนึ่งที่จบโอเคแล้วก็เลื่อนลงมาก็จะเจอโฟลเดอร์ว้าวหกสี่สามสองโน้นนะครับ ให้กดเข้าไป แล้วก็กด E หนึ่งที่ครับผม แล้วคุณก็จะเจอไอ้ตรง category ของตัว E นะก็จะเจอโฟลเดอร์แบบนี้ให้กดไปที่ F ที่ R หรือว่า E A ของเรา แล้วก็กดตัวเกม Need for Speed นะผม ซึ่งตอนแรกจะเป็นภาษารัสเซียนะจะขึ้น R U แบบนี้จะขึ้น R U อย่างนี้ครับให้กดเปลี่ยนเป็น E N นะครับผม โอเค แค่นี้ครับผม เสร็จแล้วครับอาจจะลองเข้าตัวเกมนะครับผม ในสามสองหนึ่งเนี่ยตอนแรกคำว่า press any key นะจะเป็นภาษารัสเซียนะครับ แต่ตอนนี้กลายเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะ โอเค ออกก่อน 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 โอเค ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากเอารูปสวัสดีเช้าวันศุกร์เนี่ยก็พิมพ์ว่าสวัสดีแล้วก็จะเจอนะครับผม